สวัสดีเจ้า ช่วงนี้ลูกปิดเทอมแล้ว อยู่บ้านวันค่ำก็กิ๋นวันค่ำ วันนี้แม่ต้อมก็เลยตั้งหม้อบุฟเฟ่ต์บะหมี่หมูตุ๋นเลยเจ้า หมูตุ๋นเนี่ยแม่ต้อมใจ๊ในส่วนของขั้วตับหมูนะเจ้า เอามาล้างกับเกลือเพื่อล้างคาวแล้วก็ล้างเลือดออก เอามาซอยหื้อได้ขนาดต๋ามตี้เฮาต้องก๋าน ซอยใหญ่ๆ หน่อยก็ดีเจ้า ส่วนผสมของหมูตุ๋นต๋ามนี้เลยเจ้า เครื่องเทศก็จะมีพริกไทยดำ พริกไทยขาว เม็ดผักป้อม โป๊ยกั๊ก อบเชย ข่า แล้วก็ผงพะโล้ กระเทียมจีน ฮากผักป้อม ใผมีใบเตยเอามามัดใส่ตวยเจ้า เอาเครื่องเทศไปคั่วหื้อหอมๆ นะเจ้า ใจ๊ไฟอ่อนๆ คั่วจ๋นกว่าจะหอม หลังจากนั้นก็เอาไปห่อผ้าขาวบางเจ้า ยกหม้อขึ้นตั้งไฟ เปิดไฟก๋างค่อนอ่อนนะเจ้า แล้วก็เอาน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยลงไปเคี่ยว เคี่ยวจ๋นกว่าสีมันจะเข้มต๋ามตี้เฮาต้องก๋านเลยเจ้า พอได้สีเข้มประมาณนี้ก็ใส่เครื่องปรุงต่างๆ ลงไปได้เลย ระวังนะเจ้า ต๋อนตี้เคี่ยวน้ำตาลเนี่ย ระวังมันไหม้ แม่ต้อมใส่ซีอิ๊วขาวลงไป 4 จ๊อนโต๊ะ แล้วก็ซอสฝาเขียว 2 จ๊อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 2 จ๊อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำเนี่ยใส่ไปประมาณ 1-2 จ๊อนโต๊ะได้เลย คนส่วนผสมหื้อเข้ากั๋นดีก่อน แล้วก็ใส่ขั้วตับหมูตี้เฮาซอยไว้ลงไปเลยเจ้า ใส่ผงพะโล้ 1 ช้อนชา อันนี้เพิ่มความหอม คั่วจ๋นหมูมันเริ่มตึงๆ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป แม่ต้อมใส่น้ำลงไปประมาณลิตรนึ่งนะเจ้า ลิตร ลิตรป๋ายเนี่ย ใส่ถุงเครื่องเทศ แล้วก็ฮากผักป้อม กระเทียมตี้เฮาตุ๊บไว้ อย่างตี้บอกนะเจ้า ใผมีใบเตยหื้อเอามัดใส่ไปตวยสักสองสามใบ ฮู้สึกว่าสีน้ำซุปยังบ่ค่อยเข้ม แม่ต้อมก็เติมซีอิ๊วดำลงไปแหมหน่อยนึ่ง แล้วก็ใส่เกลือป่นไปแหม 1 ช้อนชาเจ้า ต๋อนนี้แม่ต้อมยังใจ๊ไฟก๋างค่อนไฟแฮงนะเจ้า ปิดฝาต้มไปจ๋นกว่าจะเดือด พอน้ำเดือดแล้วก็หรี่แก๊สลงเป๋นไฟอ่อน ถ้ามีฟองลอยขึ้นมาก็ช้อนฟองขว้างเลยเจ้า ช้อนฟองออกแล้วปิดฝาแล้วก็ตุ๋นไฟอ่อนๆ จ๋นกว่าหมูจะเปื่อยดีเลย แม่ต้อมใจ๊เวลาตุ๋นเกือบๆ 1 ชั่วโมงนะเจ้า หมูก็เปื่อยดีแล้ว ปิดแก๊สได้เลยเจ้า เตรียมหมูตุ๋นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮามาเตรียมในส่วนของบะหมี่แล้วก็ผักเจ้า แม่ต้อมจะลวกผักคะน้าไว้ก่อน ต้มน้ำหื้อเดือด แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปหน่อยนึ่ง ลวกผักคะน้า 10 วินาทีเจ้า พอครบ 10 วินาทีแล้ว ตักผักคะน้าขึ้นมานอกในน้ำเย็นจัดทันที วิธีนี้จ้วยหื้อผักมีสีเขียวสดน่ากิ๋น ละไว้เมินๆ ผักบ่เหลืองนะเจ้า ผักยังเขียวสดน่ากิ๋นเหมือนเดิม ต่อไปก็เจียวกระเทียมเตรียมไว้ก่อน ในส่วนของน้ำมันเจียวกระเทียมเนี่ย เฮาก็จะเก็บไว้ เอาไว้คลุกเส้นบะหมี่นะเจ้า ต่อไปมาเตรียมเส้นบะหมี่เจ้า ตั้งน้ำหื้อเดือดไว้รอเลย สลัดแป้งออกจากเส้นหมี่เหลือง แล้วก็เอาไปล้างน้ำก่อนนะเจ้า ล้างเอาแป้งตี้เปิ้นคลุกไว้เนี่ยออกหื้อหมด เสร็จแล้วก็เอาไปลวกในน้ำเดือด พอเอาเส้นจุ่มลงไปในน้ำเดือดแล้วเริ่มนับได้เลย ใจ๊เวลาลวกเส้น 20 วินาทีเจ้า พอเฮาลวกครบ 20 วินาทีแล้ว ตักขึ้นมา เอาไปล้างในน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุณหภูมิปกติจ๋นกว่าเส้นจะหายฮ้อน วิธีนี้จะทำหื้อเส้นหมี่เหลืองเนี่ยมีความเหนียวนุ่ม แล้วก็เส้นบ่ติดกั๋นเป๋นก้อน หลังจากนั้นเอาเส้นหมี่เหลืองมาคลุกกับน้ำมันเจียวกระเทียม ใส่ผักต๋ามชอบเลยเจ้า แม่ต้อมมีผักคะน้า แล้วก็มีถั่วงอกนะเจ้า ตี้ลวกละไว้แล้ว ตักน้ำซุปแล้วก็หมูตุ๋นใส่ลงไปเลยเจ้า บ้านใผตี้อยู่กั๋นหลายคน แล้วก็แต่ละคนกิ๋นนักๆ นี่นะ แม่ต้อมแนะนำว่าเยียะกิ๋นตี้บ้านกั๋นคนเดียวดีกว่าเจ้า อย่างบ้านแม่ต้อมเนี่ย ถ้าไปซื้อเปิ้นกิ๋นนะ ต้องมีอย่างน้อย 300 ขึ้นไป แป๋งกิ๋นกั๋นคนเดียวตี้บ้านอย่างอี้ บ่เถิง 200 นะเจ้า กิ๋นได้วันค่ำ กิ๋นได้คนละหลายๆ ถ้วยเลยเจ้า ใผชอบกิ๋นก๋วยเตี๋ยวไส้ สามารถเปลี่ยนจากขั้วตับหมูเป๋นไส้หมูได้ แล้วก็ใจ๊สูตรเดียวกั๋นนี้ได้เลยเจ้า หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะเจ้า ใผตี้ยังบ่ได้กดติดต๋ามแม่ต้อมก็กดติดต๋ามกั๋นไว้ตวย อยากจะหื้อทำคลิปเมนูอะหยังก็คอมเมนต์มาได้ แล้วปะกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า